คุณผู้ชมคะสำหรับในช่วงสัปดาห์นี้นะคะที่บ้านของนายณัฐมุดีนอูมาอดีตสสจังหวัดนราธิวาสซึ่งขณะนี้ดำรงตำแหน่งเป็นที่ปรึกษาของร้อยตำรวจเอกเฉลิมอยู่บำรุงรองนายกรัฐมนตรีซึ่งถูกคนร้ายใช้อาวุธปืน M79 ถล่มใส่บ้านพักถึง2รอบด้วยกันวันนี้ค่ะทางทีมงานของเราจึงมีรายงานพิเศษถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นติดตามรายงานพิเศษนี้ได้จากสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดนราธิวาสค่ะ
บ้านพักของนายณัฐมุดินอูมาที่ปรึกษาร้อยตำรวจเอกเฉลิมอยู่บำรุงรองนายกรัฐมนตรีตั้งอยู่บนถนนระแงะมังคาหมู่1ตำบลตันหยงมัดอำเภอระแงะจังหวัดนราธิวาสถูกกลุ่มก่อความไม่สงบใช้อาวุธปืน M79 ยิงใส่ตัวบ้าน2ครั้งในเวลา2วันติดต่อกันจากเหตุการณ์ในวันแรกทำให้หลังคาบ้านของนายณัฐมุดินอูมาได้รับความเสียหายแต่ไม่มีผู้ใดได้รับบาดเจ็บส่วนวันที่2กระสุนพาดเป้าตกด้านหลังบ้านทำให้บ้านของประชาชนรวม3หลังได้รับความเสียหายและมีผู้ได้รับบาดเจ็บ1ราย จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนายณัฐมุดินอูมามั่นใจว่าเป็นการสร้างสถานการณ์ความไม่สงบโดยยืนยันว่าไม่เคยมีปัญหาเรื่องส่วนตัว
ผมก็เลย บอกว่าส่วนตัวผมไม่มีปัญหากับใคร ความขัดแย้งทางการเมืองก็ไม่น่าใช่ ก็มีเรื่องนี้เรื่องเดียวเรื่องที่ว่าสถานการณ์ความไม่สงบ อาจจะมีกลุ่มคนที่ ไม่เห็นด้วย กับการทำหน้าที่ของผมก็เป็นไปได้ ซึ่งยังเดาไม่ถูกต้องรอให้เจ้าที่ตำรวจเขา ดำเนินการสืบสวนสอบสวนต่อไป
การก่อเหตุกับนายณัฐมุดินอูมาซึ่งเป็นที่ปรึกษารองนายกรัฐมนตรีถือเป็นการก่อเหตุกับบุคคลสำคัญในพื้นที่อีกหนึ่งคนทำให้จังหวัดจะต้องปรับเปลี่ยนมาตรการและแผนการดูแลความปลอดภัย บนถนนเส้นนี้ค่ะหน้าบ้านของท่านณัฐมุดินอูมาที่ปรึกษารองนายกรัฐมนตรีหลังจากนี้จะมีการตั้งจุดตรวจทุกวันตั้งแต่เวลา 18 นาฬิกาจนถึง 6 โมงเช้าเพื่อเป็นการดูแลความปลอดภัยหลังจากเกิดเหตุความไม่สงบ 2 วันติดต่อกัน
ครับผมได้สั่งการให้ อำเภอนะครับจัดชุด กองกำลังอสนะฮะมาตั้งด่าน บริเวณด้านหน้าบ้านของท่านนัสมุดินนะครับและในขณะเดียวกันเราก็จะประสานกับท่านนัสมุดินว่าการดูแลบ้านเนี่ยครับ จะต้องใช้เจ้าหน้าที่มาดูแลบ้านนะครับเป็นการชั่วคราวอย่างไรก็จะได้สนับสนุนท่านนัสมุดินอย่างเต็มที่ในการดูแลความปลอดภัยให้นะครับ
จากสถานการณ์ที่เกิดขึ้นกับนายณัฐมุดินอูมาซึ่งเกิดขึ้นในลักษณะเดียวกันนี้รวม3ครั้งไม่ได้ทำให้นายณัฐมุดินอูมาหวั่นไหวที่จะช่วยเหลือการทำงานของเจ้าหน้าที่ฝ่ายรัฐโดยเฉพาะการเป็นที่ปรึกษาให้กับรองนายกรัฐมนตรีฝ่ายความมั่นคง บวรศักดิ์ชูแย้มถ่ายภาพโสรยาสาเรฟสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดนราธิวาสรายงาน